นี่ก็ เป็นสุชาติ สีหล้า ก็ จะได้มาแนะนำการทำเหล้าแบบภูมิปัญญา เหล้าจากข้าวนึ่งก็คือข้าวเหนียว คนเมืองเขาฮ้องข้าวเหนียว จะมีการนึ่งข้าวเนาะ นึ่งข้าวตอนนี้ก็ ข้าวก็นึ่งสุกแล้ว กระบวนการต่อไปก็ จะเป็นการเอา ลูกแป้งเนาะ ลูกแป้ง ซึ่งลูกแป้งนี่ก็เป็นลูกแป้งที่ทำมาจากภูมิปัญญาเหมือนกัน เกิดจาก สมุนไพรในที่เฮาใจ๊ในครัวเรือน แล้วก็ เอามาทำมาบ่มไว้ คือเกิด ราขาว แล้วมีทั้งสองอย่างในลูกแป้งก็คือราขาวแล้วก็ ยีสต์ มีสองตั๋วเกิดขึ้นในลูกแป้ง นี่ก็มาจากภูมิปัญญาของเฮา วันนี้ไปเฮาก็จะคลุก ลูกแป้ง 2 14 15 คลุกลูกแป้งให้มันละเอียด ให้มันป่น เอาจนป่นเลย หลังจากที่มันป่น ละเอียดได้ตี้แล้วก็ เราก็ไปเริ่มกันวิธีเนาะ การ โอ้ มองว่าเข้า จากโปะไอ้ข้าวเสร็จแล้ว เอาออกมา เอาเปาะ คนเมืองก็จะเอาเปาะ หลังจากนั้นก็มาแบ่ง แบ่งข้าว ให้ได้ปริมาณที่พอควร ก็ข้าวที่นึ่งเสร็จก็จะประมาณ 7 โลถึง 8 โล ก็ลูกแป้ง ลูกแป้ง 15 ลูก หลังจากนั้นก็จะนำข้าวมา ล้าง ข้าวมาล้าง ก๋านล้างข้าวนี่ก็เป๋น นึ่ง ก็หื้อข้าวตี้เฮานึ่งได้หื้อเย็น เย็นลงก็จะเข้าสู่กระบวนการในก๋านบ่ม ก๋านบ่มข้าว ถ้าข้าวฮ้อนก็จะทำหื้อก๋านทำเหล้าเฮาเสีย ถ้าข้าวเย็นลงก็จะได้น้ำเหล้าที่ดีมาก นี่จะเป๋นก๋านล้างข้าว อันนึ่งก็หื้อข้าวเย็น สองก็หื้อก๋านข้าวนี้ ล้างของข้าวหื้อได้สะอาด หลังจากล้างแล้วก็มาล้างที่น้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้สักครู่ เอาทิ้งไว้สักครู่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีก๋านหมัก รอให้น้ำหยด น้ำหยดไปสักครู่ หยุดหรือยัง หลังจากตี้น้ำข้าวได้หยดหมดแล้ว เราก็จะนำข้าวมาบ่มในถังนะ บ่มในถัง นี่ก็คือข้าวตี้สะอาดแล้ว เย็นแล้ว มาบ่มในถัง หลังจากนั้นก็นำลูกแป้งตี้เราคลุกเอาไว้ที่ ก็จะทำในก๋านบ่ม บ่มข้าวกับลูกแป้งมาเทปนกั๋น แล้วก็คนๆ หื้อมันเข้ากั๋น หลังจากนั้นเราก็จะได้ใจ๊น้ำปูน นี่เปิ้นฮ้องน้ำปูนใส น้ำปูนใส เพื่อเป๋นก๋านชะล้าง น้ำปูนใสนี่จะช่วยในก๋านหมักดองได้ดี ของก๋านหมักก๋านดอง หลังจากนั้นก็จะนำมาเก็บไว้ เพื่อเป็นการบ่ม บ่มกันต่อไป บ่มประมาณ 5 ถึง 7 วัน 5 ถึง 7 วันแล้วก็เสร็จจากนั้น ราขาวจะกินแป้ง ราขาวกินแป้ง ถ้าราขาวกินแป้งแล้ว ประมาณ 5 ถึง 7 วัน ราขาวก็จะกินแป้งจนหมด แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไป คือน้ำตาลในถังนี้มีความหวานพอสมควร ถ้าเกิดความหวานพอสมควร หลังจากนั้นยีสต์ก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ ยีสต์จะกินน้ำตาล ยีสต์จะกินน้ำตาลให้เป็นแอลกอฮอล์ นี่ก็เป็นกระบวนการ เปิ้นฮ้องว่าแอลกอฮอล์ในน้ำหมัก นี่ตัวนี้จะเป็นแอลกอฮอล์ในน้ำหมักแล้ว ถ้าหลังจากบ่มแล้วไว้ 5 ถึง 7 วัน หลังจากเติมน้ำลงไปแล้ว ก็จะได้ เปิ้นฮ้องว่าเหล้าขาว คนเมืองเขาจะฮ้องเหล้าน้ำขาว แต่ภาษาของวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นแอลกอฮอล์ในน้ำหมัก ถ้าเวลาดื่มแล้ว กินแล้วถ้ากินดื่มปริมาณเยอะๆ จะเกิดอาการเมา เมาและค้าง คนเมืองจะฮ้องว่าเมาขำเนาะ อันนี้หลังจากเอาได้นี่แล้วก็ประมาณ เติมน้ำได้ประมาณสัก 5 ถึง 7 วันเนี่ย ก็เริ่มไปสู่กระบวนการกลั่น เข้าสู่กระบวนการกลั่น หรือการกลั่นนี่ก็จะมีหลายรูปแบบ กลั่นแบบภูมิปัญญา หรือจะกลั่นแบบเทคโนโลยี แต่ส่วนมากส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะกลายเป็นเทคโนโลยีไปหมดแล้ว ที่ได้ทำวันนี้ทำขึ้นเพราะว่าอยากจะสืบสานภูมิปัญญาตรงนี้ไว้ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของมาตั้งแต่โบราณ ปู่ย่าตาทวดเฮา ที่เปิ้นได้ทำไว้ แต่เดี๋ยวนี้ลูกหลานก็บ่ค่อยฮู้วิธีการ อยากจะหื้อลูกหลานเฮาได้ฮู้ได้หันไว้ว่าการทำเหล้าที่มาจากข้าว จากภูมิปัญญาของปู่ย่าตาทวดเฮา ผมก็ต้องขอฝากกันไว้ตรงนี้นะครับ